หลายๆคนเคยประทับใจกับโปรเจกต์ From Bangkok to Mandalay มาแล้วนะคะ ล่าสุดเขามีการถ่ายทำเป็นละครเรื่องใหม่นะคะ ใช้ชื่อว่าจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี รายละเอียดจะเป็นยังไงตามคุณแนตตี้ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนตตี้ in เมียนมานะคะ จะพามาบุกเบื้องหลังกองถ่ายละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีค่ะ ซึ่งเป็นละครที่นำเสนอความสัมพันธ์อันดี ระหว่างไทยแล้วก็เมียนมาแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันของนักแสดงทั้งสองประเทศค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกับผู้กำกับนะคะแล้วก็นักแสดงจากเมียนมากันค่ะ
ละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี เป็นละครอิงประวัติศาสตร์ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการศึกษาศิลปวัฒนธรรม ในช่วงที่คนกรุงเก่าอยุธยาถูกเทครัวไปอยู่เมืองอังวะ ซึ่งศิลปวัฒนธรรมในยุคนั้นได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีในประเทศเมียนมา
ตรงนี้มันเป็นสายใย ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะพูดถึง เพราะว่ามันก็มีสิ่งที่เราพูดถึงไทยรบพม่าอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา แต่ตรงนี้มันน่าจะเปิดอีกมุมมองหนึ่ง แล้วก็แน่นอนว่าเป็นมุมมองของคนเล็กคนน้อยนะฮะ ซึ่งกระแสธารของประวัติศาสตร์นี้ได้ทำให้เขาไปอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็ยังมีชีวิตแล้วก็เปล่งประกายว่ามันเป็นคุณค่าแล้วก็เป็นสิ่งความรู้สึกดีๆ ที่น่าจะเชื่อมความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง
ละครเรื่องนี้เป็นการทำงานร่วมกันของนักแสดงไทยและเมียนมา พระเอกของเรื่องคือคุณก๊อตจิรายุ ที่จะมารับบทเป็นอุบากองหรือยามสามตา แสดงร่วมกับดองนักแสดงชายชื่อดังชาวเมียนมา ที่จะรับบทเป็นเมียวดีมินจีอูซัก หรือสุนทรภู่ของเมียนมา เป็นที่จดจำในฐานะหนึ่งในผู้แปลเรื่องอิเหนาและรามเกียรติ์เป็นภาษาเมียนมา
ก่อนหน้า งานอยุธยาจะเข้าไปมีอิทธิพลเนี่ย งานเพลงของเมียนมาหรือว่างานนาฏศิลป์เองเนี่ยก็เป็นไปในทางที่แบบว่าโฉงฉางตุ้ม กระฉับกระเฉง แล้วก็งาน อยุธยานี่เป็นงานที่เหมือนแค่ fusion slow ลงแล้วก็แบบละเมียดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่าเป็นอีก chapter หนึ่งเลย ที่สำคัญ แล้วก็ที่สำคัญ chapter เนี้ยเป็นอยู่ในมหาคีตะ ของประวัติของเมียนมานะฮะ ซึ่งมหาคีตะเนี่ยก็เป็นตำราคีตะ ซึ่งไม่มีชาติอื่นเจือปนกันไปเลยไม่มีอินเดียไม่มีจีน แต่ว่ามีอยุธยาอยู่ในนั้น
หนึ่งในนักแสดงหน้าใหม่จากฝั่งเมียนมาที่ร่วมเล่นละครเรื่องนี้ด้วย คือ มิสยูนิเวิร์สเมียนมาปี 2018 นิน ตเว ยู ออง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนิน ตเว ยู อองนะคะ มิสยูนิเวิร์สเมียนมาปี 2018อะค่ะ
เธอเล่าว่าที่ตัดสินใจรับเล่นละครเรื่องนี้ เพราะบทน่าสนใจมาก เป็นการเชื่อมกันระหว่างอดีตและปัจจุบัน
It's really interesting because we can see the different culture in Myanmar and Thailand as well. So it's really interesting that we can see the past life and the present life, and we are changing what happened, and we will see.
ด้วยความเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เธอเล่าว่าเธอต้องทำการบ้านเรื่องการแสดงหนักเลยทีเดียวค่ะ
The director, Mr. Chatchai, is always teaching me how to learn, how to think, and how to feel on everything. Yeah, that's why I learn so much, and it's better. It's getting better every day.
สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับละครเรื่องนี้ที่ทุกคนต้องติดตามกัน ทางผู้กำกับแย้มให้เราฟังค่ะว่า จะมีการผสมผสานวัฒนธรรม การแสดงโขนแบบอยุธยา และแบบเมียนมาเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเล่าเรื่องอีกด้วยค่ะ
เราตั้งใจที่จะสร้าง วัดพระศรีสรรเพชญนะฮะแล้วก็องค์พระศรีสรรเพชญเป็น CGI ขึ้นมานะฮะเราจะได้เห็นอยุธยาในแบบที่ ทั้งเมือง ขึ้นมา
ก็คือจะอ้างอิงตามแบบประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
อ้างอิงตามการวิจัยเลยนะครับผมก็มีอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอาจารย์เกรียงไกรเกิดสิริซึ่งก็เก็บข้อมูล การรังวัดของอยุธยากรุงเก่า ขึ้นมาแล้วเป็นโมเดล 3D นะฮะซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็น อย่างแบบสมบูรณ์
จากสถานการณ์โควิดทำให้การถ่ายทำละครเรื่องนี้อาจมีความล่าช้าไปบ้าง แต่ก็คาดว่าจะออกฉายในเมืองไทย ราวๆเดือนสิงหาคมนี้ทางช่องไทย PBS และมีกำหนดการจะไปฉายต่อที่ประเทศเมียนมาหลังจากนั้น แต่ตอนนี้เมียนมาเกิดสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองขึ้น ทางผู้กำกับและทีมงานก็ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องชาวเมียนมา และหวังว่าสถานการณ์ในเมียนมาจะมีทางออกโดยไม่ใช้ความรุนแรง อรวี แตงมีแสง รายงาน